สวัสดีจ้า แฟนมีดโต้ตาแว่นทุกคน สวัสดีพี่น้องทุกๆ คน มื้อนี้ยายนงพามาเบิ่งมีดแคมค่ะนี่ นี่ยายนงพามาเบิ่งมีดแคม มื้อนี้มาเบิ่งคลิปเด็ดที่ยายนงเคยฝากไว้ล่ะค่ะ มีดแคมด้ามประกบ นี่ ยายนงบ่ได้พามาเบิ่งจักเทื่อ มีดแคมด้ามประกบค่ะ นี่ยายนงจับมาให้เบิ่งเด้อ มีดแคมด้ามประกบนี่ เฮ็ดจากเหล็กแหนบนี่ค่ะ เฮ็ดด้วยเหล็กแหนบ ด้ามก็เป็นด้ามไม้ประดู่นี่ค่ะ ด้ามไม้ประดู่ เดี๋ยวยายนงจับให้เบิ่ง นี่ค่ะ มีดแคมเฮ็ดด้วยเหล็กแหนบขัดครึ่งใบ นี่ค่ะ มีดแคมอันนี้ขัดครึ่งใบ ลูกค้าเพิ่นสั่งให้ขัดครึ่งใบ นี่ เบิ่งสัน เบิ่งสันหนาค่ะ ลูกค้าเพิ่นสั่งว่าให้สันหนา 6 มิล ยายนงจัดให้แล้วเด้อจ้า นี่ สันหนา 6 มิล นี่ จากสันมาถึงปลายมีดนี่เรียว นี่เห็นบ่ เรียวคือหางหนู นี่ค่ะ นี่เรียวคือหางหนู ยายนงจัดให้แล้วจ้า นี่ ยายนงจัดให้แล้ว แคมอันนี้ แคมมีด มีดแคมนี่ด้ามประกบ 2 คูณ 8 นิ้ว อันนี้ 2 คูณ 8 นิ้ว ราคา 500 บาท มีดแคมนี่ 2 คูณ 8 นิ้ว ราคา 500 บาท สันหนา 6 มิล นี่ สันหนา 6 มิล ด้ามก็เป็นด้ามไม้ประดู่ เฮ็ดแบบด้ามประกบเนาะค่ะเนาะ นี่ยายนงเพิ่งรีวิวเป็นอันแรก ด้ามไม้ประกบนี่ เพิ่งรีวิวเป็นอันแรกเด้อค่ะเด้อ ยายนงบ่ได้รีวิวด้ามประกบให้เบิ่งจักเทื่อ เพิ่งรีวิวแคมอันนี้แหละค่ะ เพิ่งรีวิวแคมด้ามประกบให้เบิ่ง นี่ลูกค้าเพิ่นสั่งมา ยายนงจัดให้แล้วจ้า ลูกค้าทางไกลเพิ่นสั่งมา เพิ่นโทรมาว่าให้เฮ็ดแคม 2 คูณ 8 นิ้วให้แน่ ยายนงจัดให้แล้วนี่ สันหนา 6 มิล เพิ่นบอกว่าให้ขัดขาวครึ่งใบ ขัดขาวครึ่งใบก็ขัดขาวให้แล้ว ชุบพิเศษให้พร้อมค่ะ ยายนงชุบพิเศษให้พร้อม จัดให้ได้ทุกอย่างที่สั่งมา นี่ค่ะ ยายนงจัดให้ได้ทุกอย่างเด้อค่ะ ลูกค้า นี่ ลูกค้าเห็นแล้ว ลูกค้าหรือพี่น้องทางไกลทางไกลเห็นแล้ว อยากได้มีดแคม อยากได้มีดแคม ก็ให้โทรมาได้ที่ 093-496-3852 โทรมาหาตาแว่นยายนงได้เด้อจ้ะ นี่ ถ้าอยากได้มีดแคม มีดโบวี่ มีดใบจำปา มีดใบเขา มีดปลารส
คัตติ้ง
มีดคัตติ้ง มีดคัตติ้ง มีดแลมโบ้ มีดอันใดก็ถ่ายได้ อันใดก็ถ่ายรูปมา ยายนงจัดให้ได้หมด นี่ค่ะ
เอาทรงตามอยู่นี่ล่ะ
อยากได้ทรงใด อันใดก็ถ่ายรูปมา ยายนงจัดให้ได้หมดนี่ นี่เพิ่นก็นี่ นี่ค่ะ อยากได้ทรงใด อยากได้แนวใด ก็เข้าไปในช่อง เข้าไปในเฟซบุ๊ก ในช่องมีดโต้ตาแว่นยายนง เข้าไปในช่องเฟซบุ๊กนั่นแหละค่ะ พิมพ์คำว่ามีดโต้ตาแว่นยายนง เข้าไปในหั้น จะเห็นทุกอย่างเลย มีรูปภาพให้เบิ่งพร้อม บอกราคา บอกขนาด อยากได้แบบใด เบิ่งแล้วก็โทรมาหาตาแว่นยายนงได้เด้อค่ะ อีกช่องหนึ่งก็ช่องยูทูบ อย่าลืมกดติดตามช่องยูทูบให้ตาแว่นยายนงนำนะเด้อจ้ะพี่น้อง แฟนๆ ที่เบิ่งแล้วก็อย่าสลืมกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ตาแว่นนำแน่ค่ะ ยายนงขอบคุณแฟนๆ พี่น้องทุกๆ คน ที่กดติดตาม ที่กดไลค์กดแชร์ กดติดตามคือกำลังใจค่ะ คือกำลังใจให้ตาแว่นเฮ็ดงานต่อไปเนาะค่ะเนาะ นี่กดติดตาม กดติดตามให้ตาแว่นยายนงอะคือกำลังใจหลายๆ ค่ะ ดีใจตั๊วค่ะ ดีใจที่พี่น้องบ่ลืมกัน ดีใจที่พี่น้องบ่ลืมตาแว่นยายนง เป็นกำลังใจให้กันเสมอมา มื้อนี้ยายนงพามาเบิ่งส่ำนี้ก่อนเนาะ นี่ ถ้าอยากได้ก็อย่าสลืมโทรเด้อค่ะ เบิ่งแล้วก็อย่าสลืมกดไลค์กดแชร์ มื้อนี้ยายนงพามาเบิ่งส่ำนี้ก่อน จ้า มื้อนี้ยายนงมาส่ำนี้ก่อนเด้อ สวัสดีจ้า